ว้าวสวยว่า
เขายังไม่มาต้องรอไป อ่ะลงง่ายๆลงง่ายๆลงง่ายอ่ะลงง่าย จบจบ
มอสโกคุณไปไหน
โหมดนี้มีที่สแกนนิ้ววะโหมดนี้ไม่น่ามีที่สแกน นิ้ว
ไม่เจอ
Time trip. Stay alive to keep your squad in the fight.
เมื่อกี้ถือเข้ามาในห้องนั้น น่ะ
Your team leader.
เอาไปวางไว้ ไหนวะ
Set a drop point for your squad, soldier.
ไม่ เคยเห็นที่สแกนนิ้วใน โหมดนี้
You got gas closing in fast. Unass yourself to the safe zone.
RPG อาวุธเริ่มต้น RPG ไอ้ตาฟัก มาดิสัตว์มาดิมึงลงมาไอ้สัตว์
อะไรวะ
Like grits and gravy, kids.
มันอยู่นี่อ่ะ
นี่มันบ้อง กัญชาเหรอ
Got a supply box UAV heading your way.
เข้าไป แล้ว
You're being tracked by an enemy squad. Evade and survive. All right, your squad's in the safe zone.
นี่ <laughs> อย่าทุบจะต่อยด้วยนะมึง
I need launcher ammo.
Hostile Guardian has been deployed.
Fire.
Fill up.
ไม่มีแล้วเหรอคน
Seeing a swarm of spy drones down there.
มี ดิพี่ มาแล้ว
Clean them up. High focus.
อยู่ไหนวะอ๋อนะ ขับรถมาแล้วนะ
Hostile Guardian is active.
หมาจิวอะ ดาว
Enemies dropping into the AO.
เพื่อนมันอยู่
บนหัวมันวะ
Enemy visual.
มาแล้วบนหัว
มีเต็มเลยคนอ่ะ
มันไปตรงเครื่องบินอ่ะจิว
เออ
I need launcher ammo.
มัน มีหลายได้มีมากกว่าหนึ่งเหรอ
พี่เห็นตัวเดียวตรงเครื่องบินอ่ะ
โอ้ยมีจากเสาด้วย
ขยับอยู่ว่ามืออ่ะโอ้โห ต้องไปดูในไหนอ่ะ ปกติพี่ไม่น่า
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
เหมือนใช้แรงเยอะอ่ะ
Get hunting.
โอ้โหอะไรวะ แล้วจบตอนนี้จะต้องชงเฮบูบอยกินก่อนนะขอกินเฮบูบอยก่อน
Hostile counter UAV overhead.
สวยเอาเงินซื้อโหลดเลย
All right. Swarm's done for. Contract's complete. Good work. Bounty targets identified. Weapons free.
คนยังอยู่บนเสาบนไอ้นี่หรือเปล่า
ซื้อ พี่จินต้องการตังครับไปซื้อเลยครับโหลด
เจไม่เล่นมือถือหรอ
วันนี้ต่อมต้องทำคลิปครับเลยไม่เล่นนี้ก่อนครับ เอ้วิ่งเร็วมาแล้ว
Green boost. Loadout drop headed your way.
มันอยู่บ้านใหญ่อุ้ยอีกใครยิงวะ
Ammo here. Grab some ammo.
อีเวน
เอาขึ้นรถขึ้นรถเฉยๆเอาอย่าขึ้นรถดิ
มันอยู่บ้านไม้บ้านเขียวอะบ้านใหญ่เขียวอะ บ้านหนึ่งอะ
The safe zone is far from your
กี่ตัวหมดแล้ว
เอายูแม่
location. Get moving, pronto.
ตังซื้อไม่พอ
อุ้ย กำมีดสีแดงไป
นั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง อะไรวะ
โอ้ยมันอยู่เต็นท์มันอยู่เต็นท์มันเดินไปเนี่ย
เอาเต็นท์เหรอเธอเอาเต็นท์ใช่ไหม
โอ้ยเฮียกี่ตี้วะเนี่ยชิบหายแล้ว
เอาไง
สองตี้ว่ะ
ซ้ายขวาซ้ายขวา เอาไง โอ้ยยังมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาข้างล่างแล้ว
รอ ล้านเหรอแต่ยิงกันแล้วไม่ยิงกันแล้ว มีคนเหมือนจะขึ้นมา
อยู่ใต้ตีนอยู่ใต้ ตีน
Primary objective complete. All targets eliminated.
สองตีนะใจเย็นใจเย็นสองตีนะ
Enemy soldier incoming.
คนโดนไหม ตรงหลังน้องกันหลังน้องกันนี่ไง อยู่ไง mark หนึ่ง mark หนึ่งใน mark หนึ่ง จะขึ้นมาวะ วงว่ะวงว่ะเกล
The enemy is
ใช่
วง
no longer tracking you. You lost them.
ต้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ในบ้านมีไหมวะ
มีในบ้านมี
เนี่ยเมื่อกี้มันน่าจะไปหากันใช่ไหม
Got reinforcements inbound.
เออในบ้าน โอ้ยเฮีย วงแม่งก็
ตรงนี้มีคนนะกิวมั้งหนึ่ง ไอ้เหี้ยไปขึ้นดิวะ
Enemies dropping into the AO.
เชียร์แล้ว
Friendly loadout drops on the way. Target down. Marking the rest of them.
นี่เป็นคนอยู่ในบ้านนี้เหรอวะ
มองขวาหน่อยมองขวาหน่อยคน
Enemies deployed a counter UAV.
ฝั่งนู้นอ่ะ
บนคุกบนคุกเราบนคุกด้วย
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
Here.
อยู่ขวา
ดีเจ้า
บนคุกก็มี เฮ้ยชิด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 
ไอ้เหี้ยจะดาวแล้ว
โอ้ยเฮียวง เฮ้ยคนหน้าคนหน้าคนหน้า
Move to the safe zone.
อยู่ข้างหน้าคนอยู่ข้างหน้า
ซ้ายขวา
Gas is moving. Only 25 remain.
บนคุกบนคุกบนคุก
Kill confirmed, and we located the rest of them.
ไปเข้าไป เข้าไปเข้า งามดาด
Supply crates have been restocked.
ที่ตั้งมีคนชื่องาม ดาด
Load up.
ที่ตั้งชื่อตัวสุดยอดจริง
น้องกันน้องกัน
แตก
ไปไหม
เยอะ ข้างล่างหนึ่งตัว
Mark remaining
ต้องเล่นตัว
ข้าง
operators from that
ไม้แล้ว
ข้างกิวข้างพี่
squad. Them down. Good kill.
อยู่ในห้อง
Marking the rest of that squad on your tac map.
แถวมาร์คหนึ่ง
Go get hunting.
ตรงนี้มันชอบเล่นแคมป์กันนะ
มันอยู่ในห้องอ่ะ มันเอบอยู่ในห้องระวังนะ มาแล้ว
โอเคโอเค
อยู่ตรงศพพี่ ตรง mark หนึ่งเลยตรง mark เลี้ยวขวาเลี้ยวขวากิวเลี้ยวขวา เฮ้ย
ไปแดก
สวย เฮียแม่งแอบอยู่ในห้องน้ำสวัสดีจ้าแคทแคทสวัสดีจ้า
We are returning you to the front.
ขอบคุณคุณ ASM ด้วยนะครับที่กด ติดตาม TikTok วันผมมาครับ
Earn this.
ข้างบนมีข้างบน มี
Your squad mate's back on station.
ข้างบนน่าจะเยอะ อะ
ดีครับ
Good work.
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องดิมสวัสดีครับ ตอนนี้ขอเก็บปืนก่อนนะ
มีใครลืมเปิดมันไหมครับ
ข้างบนบนหลังคานะข้างบนบนหลังคาสามตัว
Enemy soldier incoming.
ต้องไปแล้ว
ไปตรงกิวนะ มาแล้วเฮียคนมาไปแล้วเว้ย
บอกว่าคนมันถูก
ใช้จอยเล่นให้ดูหน่อยครับ
เฮ้ย
ได้
อ๋อไม่เล่นจอยครับ จอยเล่นแต่ในโมบายครับ
ได้
ถ้าจะเล่นจอยคงหยิบไปแล้วไม่วางไว้เฉยๆครับ
ขึ้นนี่ปะล่ะเฮียบ้านแคมป์
มาดิ
บ้านแคมป์ชั้นดีเลย เนี่ยมันต้องขึ้นข้างข้างนอก เฮ้ย
โอ้โหลดมาฮะ
เชี่ยแล้ว
อ๋อยิงไหมอ่ะ
ตกใจหมดเลย ตกใจ
ไอ้กิวมันขึ้นมาข้างบนแล้วเหรอ
อืม
Head to the safe zone.
โอ้ดูวงดิเป็นไง
Gas is
ไอ้
ก่อนสตรีม
closing in.
เหี้ยขึ้น
ปะล่ะวง
อีห่า ลาก
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
มีคนลงไอ้นี่นะ
บนนู้นเหรอ
เอออยู่บน
ยิงดิยิงจะตอบไหม
เดี๋ยวละ
อ้าว
Squad mates redeploying. Well done.
ไม่มีคนเล่นฮอเลย
ดาวตัวเครื่องบินดาวแล้วกิว
แอบก่อน
ใครโดดไว้สัตว์
เฮ้ย
เอาไงกิวโดดไปไหน เดี๋ยววงมา
ต้องเข้าวงอ่ะ
เข้าตึกไหนดีวะ
เอ้ยสวยพี่ยิงฟรีไปดิ
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
ทะลุคุกไปปะล่ะ
คุกมีคนบนคุกอะ
ไปใต้อะ
มันมีคนแคมป์อยู่ตรงมาร์กหนึ่ง อยู่ข้างบนน่ะ
เนี่ยลงมาใต้ได้ไหม แต่บนหัวรู้เรื่อง
ป่ะ
ระวังนะ
ดันน่ะดันจากข้างล่างขึ้นไปก็ได้กิว น้องกันมานี่
จะดันขึ้นไปจริงอีก
ไม่ดันหรอกพูดไปกันแหละจะขึ้นเหรอน้องกันลงมานี่น้องกันมา
เอา มันสองตี
เฮ้ยเร็ว
นี่ อีกตัวอยู่ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
Remaining operators from that squad.
ระเบียงอ่ะ
Hunt them down.
ไป
Hostiles deploy them.
เฮ้ย มีคนอยู่ขวามือน้องกันมีคนอยู่
โอ้ยเหี้ยติด
หลังคาหลังคาหลังคา
ขวามือพี่ ดูแลระวัง
ตรง ห้องนี้เหรอวะ
ก็อยู่แถวเนี้ย มันมองพี่อยู่เมื่อกี้
หลังคาหลังคาละหลังคาละ แต่วงไม่ออกว่ะ ระวังข้างบนนะบนหัวมีแน่นอนเลย เฮ้ยโดดละโดดละโดดละ โดดมาหนึ่งตัวดาว
Get to the
หนึ่ง
รอ
safe zone.
ตัวข้างบนมีหนึ่งตัว
อีกตัว
Gas is inbound.
หลังกิ้วหลังกิ้ว ไปไหนล่ะ
Enemies dropping into the AO. Fire
มีตัวโดด
ไอ้ยังมัน
sale active.
เมื่อกี้
วงกลับ
Buy station prices have been reduced.
ไปกลับขึ้นไป นี่สลิงสลิงมีคน
ผมเหี้ยมาก
ไปสลิงไปสลิง
ไอ้เหี้ยเอ้ยสวยแล้วกูอยู่ข้างใน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ใครวะพี่จินโอเค
ตามหลังพี่ตามหลังอยู่
น้องกันขึ้นมาเร็ว
Resurgence window is ending. Watch your six.
ระวังระวังข้างหลังนะ
โอ้ยกระสุนก็หมด
ยังอยู่ใต้ตีนเราอะ
โดดลงมาแล้วเนี่ย
Hostile mortar strike near your position.
โอ้ยเหี้ย มัวแต่มองคอมเมนต์เกือบตุย
เดี๋ยวสี่ตีไม่มีคนดูผมสองคนอะ
สาม
สามป่ะ
ลองมักสามคิว
ระวังสลิงนะสลิงน่ากลัวสุดแล้ว
นี่มันอยู่ใต้ตีนว่ะ อยู่ใต้ตีนกูเนี่ย
ไม่ต้องลงอ่ะ
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
โอ้ยมันอยู่นู่นนี่หว่า ชิดสลิงที่มันยิงมอต้า
นี่เดี๋ยวมันจะเข้าอุโมงค์มันเข้าอุโมงค์
นี่ เออไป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 เพื่ออะไรเพื่อ
Ah, fire sale's done. Prices are back to normal.
ขบวนโคตรเงียบ ขอกระสุนเลยได้ไหมเนี่ยสุ่มเมื่อไหร่จะสุ่มได้กล่องกระสุนวะแม่ง
แล้วระวังเดี๋ยวเผื่อแม่งหลอย
สตรีมที่ไหนคุณมิก
อ๋อพี่มิก stream ในค่ายม่วงค่ะคุณน้ำ
มีตัวมาหลัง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 
กลับมาละ
ลังไหน
กลับมาแล้วเหรอ
เห็นแล้ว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 
Resurgence has been deactivated. This is the end game.
ก็แตกก็แตก
ก็แต่แบบจะตายแล้วจะตายจะหาแล้ว
โดดไปแล้วโดดไปแล้ว ต้องกันอย่าลึกไป
เฮ้ยวงอย่างดี
น้องกัน วงถอยน้องกัน
เล่นเรื่อย
เฮ้ยใครโดดวะข้างล่าง
กันระวังนะ
มันอยู่ใต้ตีนกันหมดเลยวะ
อยู่ข้างใต้หมดเลยอ่ะ
ๆอืม โอ้โหวงอย่างระวังลูกซองไอ้มันขึ้นบันไดอ่ะ
นี่ลองตรงเนี้ย
รู้เรื่องเลยตรงนี้ ปิดประตูดักได้ไหมปิดประตูดักได้
ระวังหลังแล้ว
ดาวหนึ่ง
สวย
ดาวสามดาวหนึ่ง อุ้ยเชี่ยล่วง
น้องกันเรียบร้อย
เฮ้ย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 ชิบหายแล้ว
ล่วงล่วง
น้องกันขึ้นสลิงอ่ะสลิงสลิงมาได้ไหม
ตรงไหนไปนึงหาทางอยู่
สลิงนี่ไงสลิงนี่สลิงนี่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 สลิงเดิมที่ขึ้นมาแต่แรกอ่ะยืนดูให้ดู สลิงมั่งหนึ่งอ่ะ
พี่เฝ้าประตูอยู่เด้อ
ต้องออกมาข้างนอก น้องกันต้องออกมาข้างนอก
พี่เฝ้าประตูมาร์คสองอยู่เด้อ
นี่สลิงตรงนี้สลิงตรงมั่งหนึ่งเนี่ย
แอดทีนามีนค่ายม่วงครับขึ้นต้นด้วยตัวที
เออ ว่ะ
พี่เฝ้ามาร์คสองอยู่นะ
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
ตรงไหน
ดูตรงพี่จินน่ะ <laughs> กำลังขึ้น
โอเค ไม่ไปไหนกันหมดวะไอ้เหี้ย
นู่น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 นี่มังหนึ่งมังหนึ่งมังหนึ่งวิ่งอยู่
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่มันย่องอยู่มันย่องอยู่มันย่องอยู่
มังหนึ่งด้วยมังหนึ่งด้วย
มันย่องอยู่เนี่ยลองเปิดดิ ใครมีระเบิดบ้าง อย่ามันย่องอยู่ในเนี่ย
ไม่มี
สกินอยู่ที่ไหนความสำเร็จไม่รู้เหมือนกัน
ลองเปิดเลย
ฮ่า 5
แล้วก็มีตรง mark หนึ่งอ่ะไม่รู้มาโอ้ย
เอาดิเอาดิ เอาดิ สวยสวย เอาเลยยิงต่อไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆเลย
Left. Keep the pressure on.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาเลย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 
เดี๋ยวพี่ชุบพี่เพิ่มก่อน เหลือตัวเดียว ไว้
Head to the safe zone.
สวยเจ๊
โอ้โหกระสุน
Got gas
สวย
ปืนหมด
moving in.
กูขึ้นมาข้างบนแล้วเด้อกูขึ้นมาข้างบนแล้วเด้อ
All stations, a jailbreak is active.
สวยแล้วการได้เกิดว่ะ
ยอด
เจลเบรกไปดิ แต่ศัตรูมันจะเกิดตามมาวะ
เนี่ยใช่เกิดดิ
แน่นอนศัตรูมันเกิดตามมา
อีกสามตี้สู้สู้
โอ้
ศัตรูที่มันไว้ไปอ่ะ
ว้ายกิวระวัง
มันไม่มีราคาเหรอเงินเยอะใช่ไหม
ไม่มี มีแล้วไงมึงจะลงเหรออย่าลงดีกว่ากูว่า <laughs> ลงไปแล้วไม่ได้ขึ้นมาแน่
ต้องเข้าวงแล้วอ่ะ
mark หนึ่งอ่ะมีคนกิว mark หนึ่งอ่ะมีคน
ผมหายไปกี่วันเมื่อ 555
Jailbreak is active.
เพราะพี่เห็นคนวิ่งเอาไงเราต้องวิ่งไปดักมันข้างหน้าดิหรือไง
เออต้องไปอ่ะ นั่นแหละประเด็น ถ้ามันยิงกันอยู่ระวังคนลงข้างบนนะ
ใต้ตีน ยังมี
Enemy soldier incoming.
อักสองกอแตกหลงไปข้างใน
มีว่ะใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีน
น้องกันระวังด้วย เฮ้ยพี่จินเอาว่าไอ้น้องกันดีกว่า เฮ้ยมีคนโดดใหม่ครับ ตรง mark หนึ่งครับ อยู่บ้านล่าง mark หนึ่ง เอาไงวะ
เราเช็คพื้นก่อนนะ
เอาไงวะ
ไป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 
เราอยู่ข้างบนก็ได้กิวหลังหลบตรงเนี้ยหลบตรง mark หนึ่งอ่ะค่อยๆไปอ่ะ
เออเออใช่ใช่
มันมีเชือกบัง เดี๋ยวนะ
อยู่หน้ามันเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆ
เลย
กูไม่แน่ใจ
Last chance, soldier. Kill or be killed.
เฮ้ยข้างบนสวยข้างบนสวยอยู่
อีกสองตัวดีกว่า อยู่ในนี้หรือเปล่า
เอาเปล่า ไม่อยู่
เฮ้ยเด้ง โดน ลากขาลากขามันชุบ
เห็นแล้วเห็นแล้วมันซื้อมันซื้อมันซื้อเว้ย
มันชุบ หาลาก
เล็งเล็งเล็งท้องฟ้าตัวนึงนี่
นี่ดูเอ้ยหาเงา
เล็งท้องฟ้าไว้เล็งท้องฟ้าไว้
โอเคโอเค พี่จินดูท้องฟ้าหน่อยพี่จิน พี่จินเดี๋ยววะ
ข้างบนชั้นสองชั้นสอง
อาชิบหาย พี่จินระวังวงด้วย
Four remaining.
ท้องฟ้าตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวใช่ปะน่ะตัวเดียวไอ้เหี้ยนั่นไงยิงเลยใครอยากได้คิวคำดีๆคิว
กูดูท้องฟ้าอยู่ ไอ้เหี้ยมันยิงยากมันว่าย ไปไหนวะ ตายวงแล้วมั้ง
นั่นไงรออยู่อะไอ้เหี้ย
ตายวงแล้วมั้ง เรียบร้อย
โอ้โหเด็
Mission accomplished. All targets eliminated.
ขอบคุณครับเย้ได้เว้ย
เนี่ยได้คอนเทนต์แล้ว
จะเอาได้
เออแล้วมาได้ตอนพี่ไม่อยู่ด้วยสุดยอดเลย
เนี่ยต้องพิจารณาตัวเองนะ
อยากให้เจเห็นหน้า
เออเศร้าเลยกู
วงแม่งดีด้วยแหละวงแม่งไปไปมามา
เย้
วงไปไปมามาวงไปไปมามา
เย
วงแม่งโค้ตรเป็นใจเราอะ
เศร้าเลยกู เออ
เจจินตลาแล้วก็เดอะแก๊งของเขา
<laughs>
เออ เออเอาว่ะ
ชิโม
โอ้ยกูเป็น sniper ตอนไหนยังกูยังไม่ได้ใช้
นี่ sniper ยังไงวะ
กูไม่ได้ใช้ snipe เลยขอบคุณค่ะคุณจริงจ้าขอบคุณคุณอ่องด้วยค่ะที่กดติดตามช่องสำรองนะครับ
อัปเดตใหม่ลื่นมากเลยอาเจ๊
รออัปเดตใหม่อุ้ยสวยว่ะ สวยสวยสวย
สวยกว่านูอีกบอกให้ สวยกว่านูอีก
สวยสวย หน่อย
ไม่ได้ไง
ดูดูว้าวสวยว่ะ
ใครจะมาต่อคิวอีกนี่
พี่มิ่งไง โอ้โหสวยว่ะสีโคตรสวยเลย